สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MEEET Land Pro กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเกมยังไม่มีอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะอัปเดตใหญ่มานะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมาเล่นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ของผมก็เลเวล 38 นะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเลเวลขึ้นยากมากๆเลยครับช่วงนี้ <laughs> นะครับ แต่ว่าก็สนุกดีครับ มีคนถามในคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าเกมยังถอนได้อยู่ไหมนะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับว่าเกมยังถอนได้ปกติอยู่นะครับ ตอนนี้เกมค่อนข้าง smooth มากนะครับ ในเรื่องของการถอนการอะไรค่อนข้างที่จะไวมากเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เกมดีมากไม่มีบั๊กด้วยนะ ตอนนี้ไม่เจอบั๊กอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเข้าไป อ้าว ครีมหมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บครีมก่อนนะ เราได้ครีมมาแล้วครับ เป็นวัตถุดิบสำหรับใช้ทำไอศครีมนะครับ เป็นวานิลาไอศครีมนะครับ โอเคไม่แน่ใจมีเพื่อนๆท่านไหนเล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดไหมครับ หรือเป็นช่วงแรกๆที่เกมเปิดก็ได้ แล้วปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่นะ มีไหมครับ หรือว่าเลิกเล่นไปแล้ว หรือว่าเพิ่งมาใหม่นะครับ ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนตัวของผมเองก็เล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลยนะครับ ก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ จนตอนนี้เนาะก็กำลังจะเข้าสู่เดือน 8 ละ ก็ถือว่าเกมเปิดมาได้ยาวนานมากเลยนะ เกินครึ่งปีไปเรียบร้อยละนะครับ ใกล้จะ 1 ปีแล้วนะ โอเค ผลิตขนมปังหน่อย เพราะว่าขนมปังเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตอย่างอื่นด้วยนะครับ พวกแฮมเบอร์เกอร์ พวกอะไรพวกนี้นะ อ่ะ เก็บ ไข่ไก่หน่อยครับ ข้าวหมดนะ ข้าวสาลีนะครับ ปลูกอีกครับ ข้าวโพดด้วย โอเค ตอนที่อัดคลิปตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆนะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวจะรอ ตัวนี้อีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สายฟ้าตัวนี้ก็จะถูกเติมเข้ามานะ ตอนนี้เปิดกล่องได้ค่อนข้างดีนะ ตอนนี้ผมเปิดไปหมดแล้ว แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับ เปิดกล่อง คือได้กล่องมาเยอะมาก นะครับ จนแบบเต็มช่อง 4 ช่องนี้แล้วอะ แล้วปรากฏว่า ได้กล่องเลเวล 3 มาด้วย แต่ว่ามันเต็มแล้วครับ มันเก็บไม่ได้แล้วก็เลยอดไปเลยครับ คือตอนนั้นที่ยังไม่เปิดเพราะว่า มันยัง delay ไม่ครบครับ เพราะถ้ายัง delay ไม่ครบเนี่ย นะครับ ตัวนี้จะเสียค่อนข้างเยอะในการเปิดนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเปิด ของกล่องเลเวล 2 เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 5 MST นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็จะได้ก็ equipment นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งขายอยู่นะ ตัวเนี้ย นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เปิดมานะครับ เปิดได้มานะครับ ตัว Wisdom Gem ก็ กะว่าเดี๋ยวเอาไว้ใช้ดีกว่านะครับ ยังไม่ขาย แต่ว่าถ้าเกิด เปิดมาได้เพิ่มมาอีกเนี่ยนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเอาไปขายดีกว่า นะครับ เพื่อนๆคนไทยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิด เล่นอยู่คนเดียวหรือว่า อยู่ Family อื่นนะครับ แล้วก็เหงาๆนะครับ ถ้าต้องการที่จะมาอยู่ใน Family ของคนไทยนะครับ ก็ มาอยู่ด้วยกันได้นะ ตอนนี้ยังเหลืออีก 5 ที่นะครับ ยังเหลืออีก 5 ที่นะ ส่วนใหญ่ใน Family นี้จะเป็นคนไทยนะ หลายๆคนก็ทักมาใน คอมเมนต์บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ ทักมาได้นะครับ หรือว่าแอดเพื่อนกันมาได้ แต่ว่าแอดเพื่อนเนี่ย ตอนนี้ น่าจะเต็มอยู่นะ เดี๋ยวนะ friend นะครับตอนนี้เต็มแล้วครับ200/200 คือถ้าเกิดว่า ต้องการ add เพื่อนจริงๆผมเล่นอยู่2ตัวนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ เล่นเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็อีก ID นึงครับก็คือตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็จะ ลอง add เพื่อนมานะอันนี้น่าจะยังไม่เต็มนะครับ ลอง add มาได้ โอเค ช่วงนี้ก็ รอของผลิตอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวผลิต Tomato Burger หน่อย โอเค นะครับ ก็รอเนี่ยครับ รอผลิตเสร็จอย่างเดียวเลย นะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยว โอเคคลังเต็มนะครับ ไอเรื่องของคลังเนี่ยนะครับแล้วมันเต็มเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ขายทิ้งไปบ้างนะ อย่างเช่นพวก เนี้ยครับ คือตัวซีเมนต์เนี่ยมันได้ค่อนข้างเยอะนะได้บ่อยครับก็ขายทิ้งไปบ้างครับ นะ อ่ะเพื่อนๆคนไหนที่มาใหม่นะครับลองมาดูนะ ว่าตัวเกมค่อนข้างใหญ่นะอันนี้ผมเล่นบนแท็บเล็ตนะครับมันจะซูมเอาได้ประมาณเท่านี้นะ เพราะฉะนั้นลองดูดีครับแผนที่เนี่ย แผนที่ในเกมนะครับ เห็นไหมครับ ดูดิ ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ดูสิ แล้วก็เกมมีการจัด layout ใหม่จริงๆเดิมเราจะเห็นว่า ตอนแรกตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างๆเนาะเนี่ยบริเวณเนี้ยทั้งหมดเป็นพื้นที่ ยังไม่ได้ถูก เพิ่มเข้ามานะครับเพราะตอนนี้ ตอนก่อนหน้านี้นะครับก่อนอัปเดตเนี่ยหลายคนก็เริ่มเลเวลตันแล้ว ตัวเกมก็เลยทาง dev เองเขาก็เลย พัฒนา อะไรขึ้นมาใหม่ๆนะครับก็คือพัฒนา พวกร้านพวกนี้นะครับขึ้นมานะครับแล้วก็มีการปรับตรงนี้ คือปรับ layout ใหม่บางส่วนนะ ก็คือปรับตรงบอลลูนนะครับมาอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนบอลลูนไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีการปรับในส่วนของเดี๋ยวนะ โทษทีครับ จำไม่ได้ละ <laughs> แต่ว่า หลักๆก็จะมีตรงนี้มาเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าตรงนี้ยังใช้งานไม่ได้นะเดี๋ยวต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่ง เนาะ แรกๆเนี่ยนะครับจะเล่นค่อนข้างง่ายหน่อยเพราะว่า ในการสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้เงินไม่ค่อยเยอะนะเงินตัวนี้นะเงินในเกมนะครับ แต่พอหลังๆนะครับเริ่มใช้เยอะมากแล้วนะ ต้องเก็บเยอะๆหน่อยนะครับ โอเคผลิตได้แล้วครับ ขนมปังอันนี้มันผลิตแป๊บเดียวนะประมาณ5นาที เพิ่มแพนเค้กไปหน่อยครับ เก็บ เบคอนหน่อยครับ เบคอนถ้าเกิดว่ามันเหลือเยอะจริงๆนะอย่างเงี้ยผมเหลือต้อง25ซึ่งใช้ไม่หมดนะครับก็ ขายทิ้งไปบ้างก็ได้ นะครับโอเคเลมอนเหลือเยอะครับเลมอนเหลือเยอะงั้นเอาไปผลิต น้ำ อันนี้เยอะละอันนี้ก็เยอะละเอาอันนี้ละกันเนาะเป็นเลมอน black tea นะครับ ชาดำ <laughs> ใช่ไหม ชามะนาวอ่ะเป็นชามะนาว เป็นไงครับ เกมนี้นะครับ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมนี้เป็นเกม NFT Play to Earn ด้วยนะครับ แล้วดูภาพเลยครับสวยมากเลยนะ เนี่ยซูมไปใกล้ๆนะครับ เห็น AI ไหม เห็นความน่ารักของตัวละครไหม มันเดินแบบน่ารักมากเลยอะเห็นไหม เห็นปะ ดูสิ เดินแบบน่ารักมากเลย ภาพแบบสวยสดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ยครับลองปรับเป็นแบบ ความละเอียดสูงๆหน่อยนะครับ จะเห็นความชัดเห็นความละเอียด เห็นสีสันของเกม ชัดมากเลยนะ คลิปนี้ก็เล่นเรื่อยๆเนาะ ดูก่อนมีอะไรส่งได้บ้าง อย่างที่บอกครับก็ต้องรอสายฟ้านะครับ เพราะว่าส่งของส่งภารกิจตอนนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ รอดีกว่าครับ ก็รอนะ มีใครมีเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรนะครับลองคอมเมนต์ถามเข้ามาแล้วกันนะครับ ส่วนระบบล็อกอินนะครับ แล้วก็มีของรางวัลแจกเนี่ย ถามว่าโอเคไหม จริงๆเคยอ่านในกลุ่มนะครับ เขาบอกว่าก็ยังโอเคอยู่นะ ก็ควรที่จะล็อกอินนะ แต่ว่าส่วนตัวผม ไม่ค่อยอยากล็อกอินเท่าไหร่ เพราะว่า ล็อกอินแต่ละวันมันจะเสียค่าฟรี BNB อะเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้ MST กลับมาวันที่ 7 นะครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ราคา มันลงไปเยอะๆนะครับ ทำให้เหรียญ MST ที่ได้กลับมาเนี่ยมันไม่คุ้มกับค่า ฟรีที่เสียไป นะครับ แต่ว่าจริงๆของรางวัลค่อนข้างดีนะ ก็หลักๆก็คือตัวนี้เลยครับ อันนี้สำคัญมากเลย ตั๋วตรงนี้มันจะช่วยให้เราแบบ เก็บอะไรได้เร็วมากเลยครับ บางครั้ง จะส่งภารกิจอะไรต่างๆนะครับ บางครั้งมันไม่พอ มันจะต้องรอผลิตอะ ใช้คูปองตรงนี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ย จบได้เร็วมาก โอเค เดี๋ยวเก็บไข่ไก่ได้อีกแล้วครับ แล้วก็ป้อน ใส่ข้าวไปด้วย เก็บ นมวัวได้ครับ แล้วก็ ป้อนแครอทไปด้วยครับ ตอนนี้ถ้าอัปเดตใหญ่ที่รอจริงๆก็คงจะรอเหรียญตัว MMT ตัวนี้แหละครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเหรียญหลักของเกมนะ ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วครับว่าจะเข้าเมื่อไหร่ นะครับ แต่คาดเดานะครับว่าอาจจะน่าจะเข้าช่วงเกมครบรอบ 1 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกมนี้อยู่ครบปีจริงๆถือว่าเป็นเกมที่ ยอดเยี่ยมมากเกมหนึ่งเลยนะ เพราะว่าหาเกมสวยๆที่เป็น Play to Earn แบบนี้เนี่ย แล้วอยู่ครบปีค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน และเกมนี้ ดูแววแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะถึงปีได้ง่ายๆเลยนะครับ community ของเกมนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับ คนเล่น ส่วนใหญ่เป็นชาวญี่ปุ่นนะ ลองดู ตรง Family ก็ได้ครับ ดูอันดับก็ได้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าเป็น ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย นะครับ คนญี่ปุ่นเล่นค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ ดูดิครับ ก็มีอินโดด้วย มีไทยด้วยนะครับ น่าจะมีฟิลิปปินส์ด้วยนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรครับ เพราะเดี๋ยวต้องรอ5ทุ่มก่อนเพื่อจะได้เติมสายฟ้านะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน นิดหนึ่งละกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ สวัสดีครับ